สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมหวานนะคะ ธรรมดาง่ายๆนะคะ ต้มนะคะ ต้มมันฝรั่งกับน้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่นะคะเราใส่ไปแล้วนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เพื่อเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้วัตถุดิบเราก็มีมันนะคะ มันนะคะ เราเอามันนะคะ มาหั่นเป็นแบบว่า เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมค่ะ เหมือนลูกเต๋านะคะก็ก็ใหญ่พอประมาณนิดหน่อยนะคะ เอามาหั่นแล้วเราก็จะมาใส่ต้มน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงคือน้ำ น้ำตาลแบบนี้นะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงแบบนี้นะคะ ที่เราจะมานะคะ น้ำตาลทรายแดงของเรานะ เราก็จะใส่ลงไปนี้นะคะ เรามาเปิดเลยค่ะอุปกรณ์ไม่มีง่ายนะคะ เราทำง่ายๆนะคะ ใส่น้ำแข็งได้ด้วยนะคะ เพื่อหวานหวานนะคะ นี่นะคะ เราจะเชื่อมให้น้ำเขาเดือดก่อนนะคะ ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะ น้ำร้อนน้ำเดือดจ้ะ เพื่อสุขภาพนะคะ มันมันฝรั่งนี่จะอร่อยนะคะ เราเอาไปต้มก่อนครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยเอามามาต้มน้ำตาลทรายแดงนะคะ ค่ะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆจ้ะ ให้เขาเดือดก่อนนะคะ อย่าให้เขาไหม้นะคะ พอรู้สึกว่า ว่าใกล้ที่แบบกลัวจะไหม้ก็คนไปทางด้านขวา เราจะลองชิมจากปลายเอานิ้วแตะนะคะ ว่าหวานไหมคะ เราก็เติมไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อสุขภาพเราใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะป่นละเอียดนะ กินนะคะทำใส่ต้มนะคะมันหรือว่าจะต้มเสร็จเราใส่เราจะใส่น้ำแข็งโรยก็ได้นะคะ เย็นหวานเย็นไปเลย หวานเย็นหวานเย็นนะคะ เดี๋ยว ประมาณอีกสักสองนาทีเราเอาใส่มันนะคะ เราก็ใส่มันลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาที่ตักก่อนนะคะ ตักมันลงไปนะคะ มันจะออกสีเหลืองๆ มันฝรั่งนะคะใส่ลงไป ค่ะเหมือนกับเราเชื่อมมันนะคะ น้ำเขาจะหวานนะคะแล้วเราก็ใส่น้ำแข็ง รอให้เดือดเลยนะจ๊ะ คนไปคนมานะคะ ให้เขาเดือดนะคะให้เขาสุก ให้เขาสุกเลยค่ะเดี๋ยวน้ำ ค่ะ ปิดฝาสักพักหนึ่งนะคะ ปิดฝา เพื่อให้ให้เดือดนะคะให้ร้อน ให้เขาร้อนเลยจ้ะ ร้อนเขาจะเดือดนะจะเคี่ยวแล้วเขาก็จะเดือดขึ้นมานะคะ ไฟเดือดไฟเดือดนะคะ เขาจะหวานกลมกล่อมนะคะ ประมาณนะคะน้ำตาลทรายแดงประมาณครึ่งถุงนะคะประมาณนี้นะคะ ทรายแดงประมาณครึ่งถุงแล้วก็ทำเอน้ำตาลทรายสีขาวนะคะประมาณสัก ห้านะคะ ห้าช้อนใหญ่นะคะห้าช้อนใหญ่นะคะ ห้าช้อนใหญ่เลยจ้ะ ค่ะ เขาก็จะเดือดแล้วนะคะ ค่ะเดือดให้เดือดมากๆนะคะ เดือดมากๆหน่อย ค่ะ คนไปคนมานะคะ คนไปคนมานะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ ค่ะให้ร้อนร้อนร้อนแล้วนะเนี่ย เขาร้อนแล้วนะคะ ให้มีรสหวานหน่อยนะคะเป็นน้ำเชื่อมนี้นะคะ บางนะคะคุณใส่ไปในนี้นะ ท่านผู้ชมใส่ไปปุ๊บนะแล้วเอาน้ำแข็งโรยนะคะเวลาอากาศร้อนๆนะคะมันชื่นใจมากเลยจ้ะ ชื่นใจเลยจ้ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้ไม่ให้ ก้นหม้อนี้เขาไหม้นะคะ เหมือนกับเราเคี่ยวมันนะคะ เริ่มเริ่มเริ่มสุกแล้วนะคะ คนไปทางขวานะคะจะได้ ไปทางเดียวกัน ไปทางเดียวกันนะคะประมาณสัก สามสี่ นาทีนะคะเขาจะเข้าพอดีเลย เข้าถึงเนื้อนะคะน้ำน้ำเชื่อมนะคะ เข้าถึงเนื้อนะคะ เข้าถึงเนื้อเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆจ้ะ คนไปนะคะ จะร้อนนี่จะ แก๊สเอาเบาๆนะคะเวลาคนตรงนี้นะคะแก๊สเบาๆเลยค่ะ นี่เราก็คนไปนี้นะคะ ให้แก๊สเบาๆนะคะดูแก๊สก่อนนะคะ ให้แก๊สเบาๆนะคะแล้วก็คนไปเรื่อยๆจ้ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะอย่าให้ให้ติดให้ไม่ให้ความร้อนนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ให้น้ำเชื่อมหรือว่าน้ำ น้ำตาลทรายแดงนะคะที่ ที่เราทำเป็นน้ำเชื่อมแล้วนะคะให้เข้าถึงเนื้อมันให้ให้เนื้อมันนะคะเขาสุก แล้วเราก็เปิดไฟอ่อนนะคะ ให้เดือดให้น้ำให้น้ำเดือดเลยค่ะเดือดตรงช่วงนี้นะคะ เวลาเอน้ำ น้ำหวานเขาจะอิ่มตัวนะคะเขาจะทำให้เนื้อมันอร่อยหวานนุ่ม นี่ค่ะ แล้วก็พอรู้สึกว่านั่นเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ น้ำเขาจะเริ่มเริ่มอันนี้แล้วค่ะ กลับไปกลับมานะคะเนื้อ เนื้อมันนิ่มนุ่มเลยค่ะ ให้เขานิ่มนุ่มเลยจ้า ก็สูตรก็มีน้ำตาลทรายแดงนะคะน้ำเปล่านะคะต้มไปนะคะ ค่ะน้องหมาเห่านะคะขออภัยด้วยนะคะ เห่าเด็กเล่นข้างนอกนะคะ เห็นเด็กวิ่งไม่ได้นะหมา เห่า ต้องคอยดูเขาอะ เสียงน้องหมาเข้ามานะเป็นส่วนร่วมอีกนะน้องหมาเรานะ น้องมันโถ นี่ค่ะเดี๋ยวให้น้ำเขาเดือดเลยใช่ไหมคะ ให้เดือดอีกนิดนึงนะคะเราจะปล่อยให้น้ำเดือดไปเลยนะ แล้วปล่อยให้น้ำเดือดไปเลยจ้ะเดี๋ยวเราจะหาเราก็จะปิดแก๊สนะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เพื่อให้เขา เพื่อให้เขาเข้าถึงตัวมันนะคะ มันจะนุ่มจะนิ่มเลยนะคะกินแล้วอร่อยรู้สึกหวานนะคะถ้าใส่น้ำแข็งลงไปด้วยก็ชื่นใจชื่นใจเลยนะ หวานชื่นใจชื่นใจเลยจ้ะนี่ค่ะเดือดแล้วนะคะน้ำเดือดแล้ว น้ำจะเดือดแล้ว แล้วก็คนไปอีกทีนะคะเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วนะคะ เรามาปิดแก๊สเอาเห่าใหญ่เลยจ้า ดูไม่เชื่อหรอกค่ะถ้าเด็กอยู่หน้าบ้านนะหมาจะเห่า มีใครอยู่หน้าบ้านก็ไม่ได้นะคะเห่านะคะอันนี้เราปิดแก๊สเลยนะคะเพราะสุกแล้วนะคะ ปิดสะดังเลยนะคะเราก็จะตักใส่ถ้วยนะ ใส่ถ้วยค่ะ ใส่ถ้วยเพื่อความอร่อยนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะเวลาเนื้อจะเหลืองนะคะใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะเราไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้จะกินแบบอุ่นๆร้อนๆก็ปล่อยให้ให้เย็นก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะร้อนลวกปากเอา ค่ะ น้ำเขาจะชื่อน้ำเนี่ย น้ำตาลทรายแดงเนี่ยเป็นวิตามินอย่างดีเลยนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ มัน นี่ค่ะเห็นไหมคะหวานนุ่มชื่นใจชื่นใจนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะด้วยมันฝรั่งต้มน้ำตาลทรายแดงอร่อยหวานชื่นใจค่ะค่ะขอให้ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะครอบครัวนะคะครอบครัวในในเรือนนะคะก็มีความสุขนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันที่ต่อไปจ้า